แต่รัฐบาลก็ยังหาเงินไม่ได้อยู่แล้วทุกวันนี้หนี้มันก็ท่วมหัวขึ้นไปเรื่อยๆถ้าบอกว่ารัฐบาลถังแตกเดี๋ยวรัฐบาลก็ไปแจ้งความจับเพราะว่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นไม่ได้ เพราะรัฐบาลก็ไม่ยอมรับว่าถังแตกเพราะรัฐบาลบอกโอ้ยฐานะการเงินประเทศเรามั่นคงผมถามหลายคนถามว่ากลัวโควิดไหมบอกกลัว แล้วกลัวอะไรมากกว่ากลัวอดตายอดอยาก เพราะรัฐบาลก็กู้เงินมาแจกกู้เงินมาแจกกู้เงินมาแจกเข้าใจนะครับว่าการกู้เงินมาแจกเป็นเรื่องที่ดีเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ประเทศไหนๆก็ทำเข้าใจนะครับถูกต้องครับเรื่องการกู้เงินมาแจก สองการกู้เงินมาก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีเงินหมุนเวียนในระบบอันนี้ก็เข้าใจครับ นะครับนะแต่รัฐบาลก็ยังหาเงิน ไม่ได้อยู่ แล้วทุกวันนี้หนี้มันก็ท่วมหัวขึ้นไปเรื่อยๆถ้าบอกว่ารัฐบาลถังแตกเดี๋ยวรัฐบาลก็ไปแจ้งความจับ นะ เพราะว่าเอาเรื่องบางเรื่องเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นไม่ได้ แต่เพราะรัฐบาลก็ไม่ยอมรับว่าถังแตกเพราะรัฐบาลบอกโอ้ยฐานะการเงินประเทศเรามั่นคง ก็ว่ากันไปแต่ความรู้สึกประชาชนว่ารัฐบาลถังแตกหรือไม่เนี่ยก็ยังอยู่ในใจของประชาชน เพราะหนี้มันก็ท่วมกันไปเรื่อยท่วมกันไป 60-70% เข้าไปแล้วของ GDP นะครับคุณลองคิดดูคุณมีรายได้เดือนละ100 บาทแล้วคุณเป็นหนี้อยู่70 บาททุกเดือน เดือนหนึ่งมีรายได้100 บาทเป็นหนี้70 บาทคุณเหลือเงินใช้อยู่30 บาท คุณคิดว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไง จะฟื้นเศรษฐกิจได้ง่ายไหม จะไปไหวไหมนะ รับเงินเดือนมา100 บาท ต้องจ่ายหนี้ทุกเดือน70 บาทเหลืออะไรครับ หลักของสินเชื่อนะ หลักสินเชื่อวิเคราะห์สินเชื่อ นะผมก็เรียนมานะเขาบอกอะไร สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาบอกว่าถ้าคุณจะไปกู้หนี้ยืมสินเนี่ยสมมุติว่าเดือนนึงเนี่ยคุณมีรายได้100 บาทคุณไม่ควรมีหนี้ เกิน1 ใน 3ก็ประมาณ 30% หรือเต็มที่ก็ไม่ควรเกิน 50% เพราะถ้าภาระหนี้มากกว่านั้นแล้วคุณคิดดูว่า ความสามารถในการชำระหนี้คุณจะไปเอาเงินมาจากไหน นะก็พูดง่ายๆสมมติว่าเงินเดือนคุณ10,000คุณจะผ่อนรถผ่อนบ้านเนี่ยนะต่อเดือนเนี่ยคุณไม่ควรเกิน 3,000 บาท ประมาณนี้ นะไม่ควรเกิน1 ใน 3ประมาณนี้เอาคร่าวๆกลมๆถ้าสมมติคุณเงินเดือน 10,000 แล้วคุณต้องผ่อน 7,000 บาทแล้วคุณเหลือเงินใช้ 3,000 บาทคุณจะอยู่ยังไง นะก็เปรียบเทียบประเทศเราก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็เล่าให้ฟังแต่ผมก็เห็นใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะก็โอเคก็จำเป็นต้องกู้เพราะมันไม่มีรายได้ นะมันไม่มีทางออกก็ต้องกู้มาแต่การกู้มาแจกหรือการกู้มาช่วยเหลือน้ำท่วมหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมีมาตรการว่า มันมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนี่เล่าให้ฟังนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการเมืองนะเล็กๆน้อยๆแยบไปเรื่องการเมืองบ้าง ช่วงนี้ก็ทุกคนก็ลงหาเสียงกันนะครับ นะครับลงหาเสียง จะอ้างว่าช่วยชาวบ้านก็ได้ครับ นะเพราะน้ำมันท่วมก็ต้องลงพื้นที่ในขณะเดียวกันก็หาเสียงด้วยเลือกตั้งอบต.ด้วยพร้อมกันเลย นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสได้คุยกับนักการเมืองนะครับ พรรคที่แรงๆตอนนี้ก็มีพรรคอะไรฮะเพื่อไทยก้าวไกล นะครับเพื่อไทยกับก้าวไกลตอนนี้ก็แรงมากครับ พรรคก้าวไกลนี่แรงนะครับของคุณพิธาเนี่ย นะครับก็ถือว่าแรง นะครับนะก้าวไกลนี่อุดมการณ์เขาชัดเจน คนรุ่นใหม่คนวัยกลางคนเนี่ยสมัยหน้านี่ก้าวไกลเนี่ยมาแรง เชื่อผมนี่แรงนะเพื่อไทยก็แรงส่วนพลังประชารัฐ จะแรงหรือไม่นี่ก็ต้องดูกันต่อไปเพราะพลังประชารัฐเขาก็มั่นใจ ผลสำรวจเขาก็มั่นใจ หลายๆอย่างมั่นใจ นะครับว่าเขาจะแรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ดู3พรรคเนี่ย นะส่วนประชาธิปัตย์คราวที่แล้วในกรุงเทพสสเขตถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะ0,000คราวต่อไปประชาธิปัตย์ก็มั่นใจว่าเขาจะกลับมาแรงได้เพราะเขาเป็นพรรคเก่าแก่ นะหลักๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนพรรคเล็กพรรคน้อยนี่ก็ลำบาก นะลำบากนะเพราะฉะนั้นก็หลักๆประมาณนี้นะครับการเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้คุณจะเลือกเพื่อไทยคุณจะเลือกก้าวไกลถ้าจะเอาของแรงๆ อุดมการณ์ชัดเจนนี่ก็ต้องก้าวไกลส่วนเพื่อไทยนี่ก็ขวัญใจอีสาน นะคนภาคอีสานแต่ว่าก้าวไกลก็จะไปแย่งพื้นที่ แล้วผมก็มั่นใจนะครับว่า คนในเขตเมืองหรือคนที่ติดตามโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะเลือกก้าวไกลมากกว่า นะส่วนประชาธิปัตย์เขาก็จะไปแซมเข้าไป ตอนนี้เขาซุ่มอยู่นะเนี่ยครับว่า 3-4 พรรคเนี่ยนะครับ เราก็ดูกันต่อไปนะครับ นะการเลือกตั้งครั้งหน้าพลังประชารัฐจะชูลุงตู่จริงหรือไม่ไอตอนนี้ชูแต่ถึงเวลานั้นน่ะจะชูหรือไม่เดี๋ยวก็รู้ นะส่วนเพื่อไทยก็ตอนนี้กำลังจะโดนศิระ นะศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐ จะไปเรื่องยุบพรรคอ้างว่าเพื่อไทยโดนทักษิณครอบงำ ก็ว่ากันไป คุณศิระเขาเป็นสสพลังประชารัฐไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาอยากจะยุบพรรคเพื่อไทยเพราะมันเป็นคู่แข่งทางการเมืองพอมีช่องทางว่าทักษิณมา อะไร ไลฟ์สดหรืออะไรต่างๆแล้วมีการพูดถึงตัวหัวหน้าพรรคนโยบายอะไรต่างๆศิระเขาต้องจ้องจะยุบพรรค นะเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องแปลกครับโอเคเอาว่ากันต่อไปนะครับนะเพราะฉะนั้น ตอนนี้สถานการณ์การเมืองสมัยหน้าท่านก็ดูว่าท่านจะเลือกพรรคไหนผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนดูพรรคที่มันหลักๆนะที่เป็นความหวังของประชาชนพี่น้องก็ดู นะครับนะ กันต่อไปในการเลือกตั้งคราวหน้านะ ตอนแล้วก็เลือกตั้งผู้ว่าอีกอย่างเลือกตั้งผู้ว่าอันเนี้ยก็เลือกให้ดีนะครับ นะเลือกคนที่ ถ้าถามผมเนี่ยอยากให้เลือกแบบคนรุ่นใหม่มีแนวคิดอะไรใหม่ๆนี่ครับสำหรับประเด็นการเมืองนะ ครับ มีคนบอกว่าผมเลือกเสรีพิสุทธิ์ครับอ๋อก็ดีครับดีครับ นะครับ ชอบใครก็เลือกได้หมดครับจะชอบภูมิใจไทยเสรีพิสุทธิ์ก้าวไกลเพื่อไทยหรือจะเลือก เต้007ก็ได้หมดนะครับนะว่ากันไปไม่เลือกลุงตู่อ๋อบางคนบอกเลือกบางคนบอกไม่เลือกก็เป็นเสรีภาพของท่านนะครับ ก็พูดกว้างๆกันไว้